ทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับ เด็กคนแก่และผู้หญิงในเขตคลองแหแยกโรงปูนสะพานดำจังหวัดสงขลาทยอยได้รับความช่วยเหลือ จากทีมเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำเจ็ตสกี เรือท้องแบนลำเลียงออกไปยังจุดปลอดภัย หลังเผชิญภาวะขาดน้ำดื่มและอาหารมาหลายวันนะครับ อุปสรรคคือน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยวครับ ทีมเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติจากปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องแบบ 24 ชั่วโมงครับ
นอกเหนือจากนั้นค่ะทางจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7HD รวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้นะคะ เปิดรับบริจาคเงินบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลขที่บัญชี 152-4-87883-0 ธนาคารกรุงเทพสยามสแควร์หรือว่าสแกน QR Code บริจาคแบบ e-donation ได้ ส่วนใครอยากบริจาคสิ่งของไปบริจาคกันได้ที่สยามสแควร์และจามจุรีสแควร์ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ